สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมนะคะ บ้านพักคสรหนึ่งชั้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฟังก์ชันพร้อมทั้งบรรยากาศต่างๆ รอบบ้านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะที่รั้วตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ อ่า แล้วก็ไปดูบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ด้านขวานะคะ เราจะเห็นเป็นโรงจอดรถนะคะ หลังนี้นะคะถูกออกแบบมาโดยเจ้าของบ้านนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องสีหรือดีไซน์ต่างๆค่ะ จะตามใจเจ้าของบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น่ารักมากๆ รอบๆบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู อ่า เราจะพาเข้าไปดูนะคะ ในตัวบ้านเลยว่ามีอะไรกันบ้าง บ่งบอกเลยนะคะว่าเจ้าของบ้านรักต้นไม้มากๆ ระเบียงนะคะ ด้านหน้า น่ารักค่ะ สามารถที่จะปลูกต้นไม้นะคะ หรือเป็นโต๊ะกาแฟน้อยๆได้ เพราะบรรยากาศที่นี่บอกเลยนะคะว่าดีมาก จริงๆนะคะ ในตัวบ้านนะคะ จะเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำ มีโซนที่เป็นครัวนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก สีภายในนะคะ จะเป็นสีที่สดใส ให้บรรยากาศของ เขาเรียกว่าความมีชีวิตชีวาค่ะ รวมกับต้นไม้นะคะ ที่อยู่ในบ้าน โอ้โห บอกเลยว่าเข้ามานะคะ มี energy มีแรงในการที่ทำงานมากๆ มันลงตัวนะคะ อ่า พาไปดู นี่จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องน้ำ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน อันนี้จะเป็นโซนของครัวนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ บอกเลยว่าหลังบ้านนะคะ บรรยากาศไม่แพ้หน้าบ้านเลยค่ะ คือสวยสงบ มากๆนะคะ ก็มีเด็กน้อยวิ่งไปวิ่งมาด้วย อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้จะเป็นโซนข้างบ้าน ระหว่างนี้ก็จะได้ยินเสียงนก เสียงนกร้อง เสียงกบร้อง โอ้ คือต้องบอกเลยค่ะ ยืนอยู่ตรงเนี้ย ลมเย็นมากๆนะคะ วิวหลักล้านจริงๆค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นโซนข้างหลัง อ่า เรียกว่าบุ้งค่ะลูก นะคะ บุ้งค่ะ แล้วก็ นี่จะเป็นโซนนะคะของโรงรถ ต้องบอกเลยว่าโปร่งโล่งใหญ่ภูมิฐาน ในส่วนของโรงรถตัวบ้านการจัดสรรพื้นที่ นะคะ แล้วก็ช่าง สถาปนิก คือทุกฝ่ายทำงานแบบมันออกมาลงตัวสุดๆเลยค่ะ นิ่มให้คะแนนนะคะ เต็มสิบไม่หักเลยค่ะหลังนี้ สวยมากๆ โดยเฉพาะตอนเย็นนะคะ บรรยากาศ หืม นิ่มเคยมีโอกาสนะคะ มาตอนที่ฝนตกปรอยๆนะ แล้วได้มายืนอยู่ตรงจุดจุดนี้นะคะ จุดนี้ บรรยากาศบอกเลยว่าดีมาก เหมือนเราพักผ่อนตลอดเวลาค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ฟังมาจนจบ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีหลังอื่นต่อไปนะคะ พี เอ็น House Essence Group นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะพาดูบ้านที่เราได้สร้างในหลังต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ